สวัสดีค่ะพบกับช่อง Happy Bar Channel อยู่นะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกุชี่ที่เราแช่ตู้เย็นนะคะ ก็ คือมัน slow มากนะคะ มาดูเลยนะคะชิ้นแรกของเรานะคะ จะเป็น My Melody นะคะ นี่นะคะ คือแบบ คือเราไปกินข้าวมานะคะ แล้วก็เอาอันนี้ไปแช่ตู้เย็น แล้วก็ประมาณสัก สองนาที ไม่ใช่สิ ประมาณสักหนึ่งชั่วโมง ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็นี่นะคะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวมาดูความ slow กันเลย คือตอนแรกเนี่ย คือเราบีบตั้งนานแล้วนะ มัน slow ยิ่งกว่านี้นะ คือแบบดูข้างหลังค่ะ ไม่ขึ้นเลย คือแบบ slow มาก คือแบบอยากให้มัน slow อย่างนี้นะ ปกติมันก็ slow ประมาณนี้นะคะ คือแบบหน้าเบี้ยวเลยนะ เดี๋ยวเราจะมากลับชิ้นนี้ค่ะ มาดูชิ้นต่อไปนะคะ อุ้ย ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นก็ปังปังปอนนะคะ เดี๋ยวมาดูความ slow กันเลยนะคะ ความ slow ก็ ก็ไม่ค่อย slow สักเท่าไหร่นะ คือชิ้นนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ ขายสกุชี่นะคะ ก็ถ้าใครอยากให้ขายนะคะ ก็รีวิวข้างล่างนี้เลย เอ๊ะ ไม่ใช่รีวิว คอมเมนต์ใต้ล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เราจะเปิดช่วง เอ่อ คิว แอนด์ เอ นะคะ ถามกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตอบแน่นอนนะคะ คือโปรมาก ต่อไปชิ้นที่สามของเรานะคะ จะเป็นบันแบบนี้นะคะ อันนี้คือเอาออกมาตั้งนานแล้วนะ ก็คือแบบ มันก็แบบสโลว์นะคะ ดู สโลว์มาก นี่นะคะ ก็ขึ้น ขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเป็นเมลอนบันนะคะ คือนี่ ชิ้นนี้เอาออกมานานแล้วเหมือนกันนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะน้องเล่นอยู่ข้างหลังนะคะ กลิ่นแบบ คือตรงเนี้ยสูดเข้าไปคือแบบ เย็นมาก ต่อไปนะคะ ชิ้นสุดท้ายนะคะ อยู่ไหนแล้วเนี่ย หายไปแล้วมั้งเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย คือหาย ตายหาย อ๋อ นี่ค่ะ คืออันนี้มันไม่เย็นแล้ว มันไม่แบบ มันหายแล้วอะค่ะ นี่นะ คือแบบเสียดายนะคะ ก็ นี่นะคะ แค่นี้นะคะก็สำหรับวันนี้ ส่วนวันนี้ค่ะเราขอลาไปก่อนนะคะ ก็คือถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ และก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แค่ครบหนึ่งร้อยเมื่อไหร่จะแจกของแท้นะคะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะเราขอลาไปก่อนนะคะ ก็ บ๊ายบาย เดี๋ยวถ้าใคร อยากถามอะไรเข้ามานะคะ ก็ถามกันเข้ามาได้นะคะ เราจะเปิด คิว แอนด์ เอ กันนะคะ ก็เม้นใต้ล่างได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะขายสกุชี่ด้วยนะ เดี๋ยวรอติดตามดูนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะขอลาไปก่อนอ่ะบ๊ายบาย